เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปีการทิวงคต จอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ ซึ่งกองทัพอากาศ เทิดพระเกียรติพระองค์เป็นพระบิดาแห่งกองทัพอากาศ พลอากาศเอกมานัสวงษ์วาทผู้บัญชาการทหารอากาศ ได้พิจารณาจัดสร้างพระพุทธรูปบูชาศักดิ์สิทธิ์ ประดิษฐานณบริเวณสถานีรายงานดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และอุทิศถวายเป็นพระกุศลแด่พระบิดาแห่งกองทัพอากาศ นับเป็นพระกรุณาธิคุณแก่กองทัพอากาศ ที่เจ้าประคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประทานนามแด่พระพุทธรูปที่กองทัพอากาศได้จัดสร้างว่า พระพุทธศาสดาประชานาถ ซึ่งมีความหมายว่า พระพุทธเจ้าทรงเป็นพระศาสดาผู้เป็นที่พึ่งของประชาชน อีกทั้งประทานแผ่นอักขระทองเงินนาค เพื่อการจัดสร้างพระพุทธรูป พร้อมด้วยประทานพระบรมสารีริกธาตุ บรรจุในพระเกศมาลาองค์พระประธาน พระพุทธศาสดาประชานาถ พระพุทธศาสดาประชานาถ เป็นพระพุทธรูปที่ประกอบด้วยศิลปะที่สำคัญได้แก่ ศิลปะหริภุญชัย กลุ่มพุทธศิลป์ในลุ่มน้ำปิง ซึ่งมีลักษณะการสร้างพระพุทธรูปประดับด้วยเซิด อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ และเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างพระพุทธศาสดาประชานาถ ศิลปะเชียงแสน พระพุทธรูปเป็นแบบปางสมาธิ แบบขัดสมาธิเพชร ซึ่งปรากฏในพระพุทธรูปศิลปะเชียงแสน พระพักตร์อิ่มเอิบ พระหนุเป็นปม แสดงถึงความเมตตา อ่อนโยน และนุ่มนวล ศิลปะสุโขทัย ปรากฏในพระวรกาย ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัย สมัยพระมหาธรรมราชาลิไทย อันเป็นยุคทองของพระพุทธศาสนาในอาณาจักรสุโขทัย ศิลปะอยุธยา ประกอบด้วย กรองสอ ทับทรวง พาหุรัต และทองกร เครื่องทรงจักรพรรดิ ศิลปะอยุธยา หมายถึง การเทิดทูน และจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ศิลปะรัตนโกสินทร์ปรากฏในการสร้างฐานพระพุทธรูป บริเวณผ้าทิพย์ ประดับตรากองทัพอากาศ สื่อความหมาย กองทัพอากาศ เทิดทูน และรักษาซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ องค์พระประธานเป็นพระพุทธรูปเนื้อทศโลหะ ซึ่งนับเป็นครั้งแรกในประเทศไทย ที่มีการสร้างพระพุทธรูปเนื้อนวโลหะ ล้อมรวมกับไทเทเนียม ซึ่งเป็นโลหะที่มีความแข็งแรงทนทานสูง น้ำหนักเบา และเป็นโลหะที่นิยมใช้กับโครงสร้างอากาศยาน นอกจากนี้ การจัดสร้างพระพุทธศาสดาประชานาถ ทั้งองค์พระประธาน และองค์สำหรับบูชาทั้งหมด จะมีส่วนประกอบของเนื้อทองเหลืองจากปลอกกระสุนปืนอากาศ ที่ติดตั้งกับเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงของกองทัพอากาศ ซึ่งปฏิบัติภารกิจผ่านความเร็วเหนือเสียงมาแล้วทั้งสิ้น จึงนับเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สำคัญองค์หนึ่งในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบหก กองทัพอากาศได้จัดให้มีพิธีสำคัญดังนี้ วันพุธที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที ได้จัดให้มีพิธีเททอง หล่อพระพุทธศาสดาประชานาถ โดยได้รับความเมตตาจากเจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร ประธานฝ่ายสงฆ์ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ และพระเกจิอาจารย์ นั่งปรกอธิษฐานจิต พิธีเททองหล่อพระพุทธศาสดาประชานาถ โดยมีพลอากาศเอกมานัสวงศ์วาทผู้บัญชาการทหารอากาศ เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ ณ บริเวณลานอเนกประสงค์ โรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พิธีมหาพุทธาภิเษก พระพุทธศาสดาประชานาถ โดยได้รับความเมตตาจากเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ เจ้าอาวาสวัดยานนาวา เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ และพระเกจิอาจารย์ นั่งปรกอธิษฐานจิต โดยมีพลอากาศเอกมานัสวงศ์วาทผู้บัญชาการทหารอากาศ เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ ณ สถานีรายงานดอยอินทนนท์ จังหวัดเชียงใหม่ ศักดิ์สิทธิ์ สูงสุด สู่ศรัทธา